สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ น้ำนมถั่วเหลืองผสมข้าวโพดตรา บี เอส ซี คอนซอย ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมสุดยอดโรตีแบบฉบับไต้หวันห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่ไต้หวันกับเฟิ่งเจีย Night Market แหล่งช้อปปิ้งที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นและนักศึกษาของไต้หวันอีกทั้งยังมีสตรีทฟู้ดอร่อยอร่อยให้เราได้เลือกลิ้มลองกันมากมายอีกด้วยครับ
ฮัลโหล โรตี
Uh, with small size and a half. We have small size for for
คุณผู้ชมร้านนี้ก็ทีเด็ด ร้านนี้ก็ทีเด็ดมี คุณนี้เลือกดีกว่า มีสามไซส์
มี garlic มี
เล็ก large
original และมีพลัม
This is half. This is half.
Uh,
อ๋อ This is half. Half ห้าสิบ
เอ้ย small size two
small size
two small size two small size one garlic one plum.
two เลยเหรอ โอเค
Okay.
อ่าฮะ นี่คือโรตีแบบฉบับไต้หวันนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างในมีผักเรียบร้อยเลย นี่คือการโรยเจ้าผงปรุงรสนะฮะ
Garlic.
ทั้งหลายแหล่ที่เราเลือกรสไป แต่หลักๆ คือเขาข้างในมีความเป็นผักอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้มีนมข้นหวาน ไม่ได้มีน้ำตาลที่สาดลงไปอย่างที่เราทานกันนะฮะนู่นทางนู้นก็ทอดกันอยู่โอ้โห ใหญ่โตทีเดียว ทั้งหมดก็หกสิบ
หกสิบบาท
Thank you.
Thank you.
This is garlic. This is uh palm.
ฮะ
โอเค
This is garlic.
นี่เบอร์เจ็ดของผมเบอร์เจ็ด
ผมผมผมอยากกินพลัม
ใช่ไหมฮะ
เขาเอา garlic มาให้ผมอ่ะเนียนรู้อ่ะหมออ่ะเนียนรู้ เนียนรู้หมอ
ผู้ชมดูนี่หั่นมาแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นเบอร์เจ็ด
อืมอืม เอาอีกอันเลย
ทำไม จริงป่ะนี่เลย
มีข้าวโพดอันนี้เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์ garlic เบอร์เก้า
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
garlic แล้วก็เป็นอันอันเล็กนะฮะ
อืม
อันละสามสิบ
อันนี้อร่อยมีข้าวโพด เห็นไหมเจ๋งไหม
อืม
มันหวานพลัม
อร่อยสุดยอด
อืมอืม
มันกรอบ คือก็ทอดทอดได้บางมากคุณผู้ชมแล้วก็กรอบ แล้วก็โรยเจ้าผงอะไรแต่งเข้าไป
ผงพลัมไง
อันนี้จะ ผงพรำนี่เขาจะจะผงบ๊วยอ่ะ
บวย จะเปรี้ยวหวานหวาน
ออกหวานหวานอร่อยอร่อย อันนี้อร่อยเลยแล้วไม่อมน้ำมันด้วย อร่อยฮะ
อันนี้ก็เป็น garlic bread อร่อยเลย
ยมลองดูฮะ ข้าง ใน
garlic bread
ข้างในเขาจะมีผัก ใส่เจ้าต้นหอมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว แต่บางเจ็บเลยฮะ อันนี้เป็น garlic โอ้เฮ่อะ
อ่ะ อ่าเลือก
เอาไปทำขายเมืองไทยรับรองผมว่าขายดีเพราะว่าคนไทยอย่างเราทานได้เลยสบายมาก
อืม
มันเป็นโรตีที่รสชาติไปทางพิซซ่าแต่ว่าไม่มีพวกชีส
อืม
ทีแรกบอกว่าเป็นโรตีแบบแบบเค็มเนี่ยบอกเลยว่า
ไม่อยากกิน
เราเราไม่อยากกินโอ้โหอร่อยอ่ะ
ก็แค่โรตีมาทอด
อร่อยอ่ะอร่อยเลย
ทอด ปรุงด้วยต้นหอมอะไรไปหน่อยเดียวเท่านั้นเอง
ครับ อร่อยเลย
แล้วมาอร่อยตรงเนี้ยตรงที่ใส่ผงเนี่ยผงความ แล้วก็กาลิกลงไปเท่านี้เองครับอร่อยมากขออีกชิ้นแล้วกัน
อืม ที่มาให้นี่อ่ะมามาเดินช้อปปิ้งนะคุณผู้ชมแวะซื้อไอ้พวกนี้เดินจิ้มกันไปเลยแล้วร้านเครื่องสำอางนู่นนี่โอ้โหเยอะแยะอร่อยแน่นอน
อร่อย
อาหารสตรีทฟู้ดของทางไต้หวันที่เรานำเสนอไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ เรียกว่าถ้าจะกินให้หมดก็คงไม่ไหวเลยล่ะครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดการทำขนมเส้นกระดูกหมู